พระครูวินัยธรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือพระอาจารย์โชติเจ้าวัดวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนำศิษยานุศิษย์ศิลปินดารานักแสดงอาทิพระเอกหนุ่มออฟชนะพลสัตยานางเอกสาวฮันน่าลีวิทร่วมกับถั่วแระเชิญยิ้มเชษเชิญยิ้มหนุ่มวิกสยามแอมแอมสิริธรศรีแก้วโอมนิราภาพังนายห้างสุดสาครและคณะร่วมกันประกอบพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมในพิธีเริ่มจากภาคกลางคืนมีพิธีบวชชีพราหมณ์พิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาเสริมบารมีและพิธีแก้ปีชงปีมะส่วนภาคกลางวันมีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีได้มีการจัดขบวนแห่รอบอุโบสถสามรอบก่อนที่มีการทอดถวายพร้อมทั้งมีการรวมตัวถวายข้าวเปลือกเอาบุญลานคุ้มข้าวใหญ่จากนั้นร่วมกันเปลี่ยนผ้าสบายห่มห่มองค์หลวงพ่อพุทธศรีกายามุนีนาคเศรษฐีโลกนาถหรือหลวงพ่อโชคดีประดิษฐานในอุ้งมืออันขาวบริสุทธิ์ตั้งเด่นตระหง่านอยู่กลางลานวัด ได้มีถั่วและเชิญยิ้มขึ้นเปลี่ยนผ้าสบายห่มองค์ด้วยตนเองซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าองค์หลวงพ่อโชคดีเมื่อขอพรสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเคยมีคนมาขอพรและถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเมื่อเร็วๆนี้หลังพิธีเสร็จสิ้นชาวบ้านได้จุดเลขธูปมงคลเพื่อขอโชคลาภโดยเลขธูปที่ชาวบ้านจุดได้ในครั้งนี้คือหมายเลข สี่แปดหนึ่ง บุญทันทุศรีวันรายงาน นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานเปิดงานเทศกาลประจำปีนมัสการพระธาตุหลวงเมืองพรมเที่ยวชมปราสาทรวงข้าวหนึ่งเดียวในร้อยเอ็ดรวมถึงหอข้าวบวชรวงข้าวหนึ่งเดียวในโลกและสักการะหลวงปู่เหมือนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดราชวารีตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายคารมพลพรกลางรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงาน โดยคณะสงฆ์และพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวโคกล่ามพร้อมใจกันจัดงานเทศกาลบุญประจำปีนมัสการพระธาตุหลวงเมืองพรหมเป็นประจำทุกปีซึ่งมีพิธีรำบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่เพื่อประการทำบุญบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านโคกล่ามเคารพนับถือให้คุ้มครองสร้างความร่มเย็นเป็นสุขและประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขับไล่สิ่งเลวร้ายต่างๆในรอบปีที่ผ่านมาให้หมดสิ้นไป ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าขอชื่นชมปราสาทรวงถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นด้วยวิสัยแห่งความแตกต่างและอย่างสวยงามสามารถชูอัตลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้เป็นอย่างดีและยังสามารถสร้างความสามัคคีแก่ชุมชนเสริมสร้างขวัญกำลังใจกับผู้มาร่วมงาน และเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอีสานให้คงอยู่สืบไป สมนึกบุญศรีรายงาน พนักงานสอบสวนสภ.จอมทองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยสมาคมกู้ภัยศรัทธารวมใจเชียงใหม่กู้ภัยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และหน่วยพระรามเดินดงเข้าตรวจสอบหลังจากมีชาวบ้านพบศพผู้เสียชีวิตภายในป่าบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม บนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยศพอยู่ห่างจากถนนประมาณ ห้าสิบ เมตรภายในป่าพบผู้เสียชีวิตเป็นชายชาวต่างชาติสภาพศพขึ้นอืดเน่าเปื่อยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันมีของใช้ส่วนตัวที่พบใกล้ศพคือครีมอาบน้ำขวดเก็บน้ำร้อนและบุหรี่ตกอยู่ เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครและมาเสียชีวิตในบริเวณดังกล่าวได้อย่างไรซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากนั้นได้มอบหมายกับกู้ภัยลำเลียงศพออกจากพื้นที่นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตและตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลต่อไป แทนต่อมสังรายงาน